นี่ค่ะ ส่วนคอปกหรือว่าหน้าอกของแม่ออนนะคะ ถัก ได้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อคลุมเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ อ่าตัวนี้แม่ออนถักแล้วที่อกที่ ห้าสี่สิบแปดถึงห้าสิบสามนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ อ้าวตรงนี้แม่ออนก็จะมาเริ่ม นะคะ ตัวในนะคะ ตัวในเป็นเรสกำลังต่อตัวในเป็นเรสนะคะเพื่อนๆกำลังต่อนะคะ ตัวนี้ส่วนหน้าอกหรือว่าคอปกคอเสื้อแม่ออนก็ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยกำลังสวย กำลังโอเคเลย ทีนี้ก็ จะเริ่มตรงนี้แล้วคลิปเต็มนะคะคลิปเต็มเดี๋ยวแม่ออนก็จะ พาเพื่อนๆหรือว่าลงถักคลิปเต็มนะคะ แม่ออนทำคลิปก่อน ตรงนี้ก็ ตรงนี้จะเป็นการต่อนะคะเพื่อนๆต่อเพื่อว่าเราจะได้ เป็นชุดเลสลงมานะคะ ทีนี้วิธีการต่อตัวในนะคะ สวยมากๆเลย โอเค นะคะ โอเคนะคะ